วรรคที่สอง วรรคที่สอง เราจะเป็นทรงเรือต้นงามเฉิดฉายแล้วเราก็จะห้าให้ข้างหลัง วรรคที่สองเราจะต่อคำว่าห้าให้ อ่า นะ วรรคที่สามเราจะไม่เติมอะไรใดๆลงไปเราจะเป็นกิ่งแก้วแพรวพันนารายปกติ แต่มาวรรคที่สี่จะจบบทเนี่ยแหละ พายอ่อนยับ จับงามงอนเมื่อจบหนึ่งบทเราจะทำการเห่หนึ่งครั้ง เห่ยังไงครูส่งคำไปในช่องแชทแล้ว ในช่องแชทเปิดแชทดูได้ ดูประกอบกับครูนะเมื่อจบหนึ่งบทเราจะต้องทำการเห่หนึ่งครั้งฮะ
จารย์ บางคนไม่เห็น
บางคนไม่เห็นงั้นครูส่งในไลน์ให้โอเคไหมเดี๋ยวส่งในไลน์ด้วยแป๊บ
ไม่ใช่หมายถึงว่าจารย์จารย์ส่งปุ๊บเขาเข้ามาที่หลังจารย์ส่งเขาจะไม่เห็นไงจารย์ส่งมาอีกรอบนึงเขาจะได้เห็น
อ๋อ ไม่เดี๋ยวเอาไปไว้ในไลน์เลยเดี๋ยวหนูจะได้ดูว่ามันเหยังไงเวลานั่น หกทับสอง เดี๋ยวส่งในไลน์ด้วยกับส่งใหม่ด้วยไม่เป็นไรสองรอบ
เพื่อนเห็นแต่ช้าช้าใบก้านกิ่งอ่ะ
อ่ะเห็นยังลูก เห็นยัง ขึ้นใหม่แล้วเนาะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคขึ้นใหม่แล้วเนาะอ่ะในช่องนี้นะเมื่อจบหนึ่งบทคือวรรคที่สี่ปุ๊บเราท่องจบปั๊บเราจะต้องทำการเห่หนึ่งครั้งเห่แบบนี้ เฮ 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 เฮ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  หนึ่งรอบนะแล้วก็จะเป็น เฮ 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 เฮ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  อันนี้คือถือว่าจบหนึ่งบทแบบบริบูรณ์ และในทุกๆบทที่เหลืออีกหกบทเราจะเป็นแบบนี้ทุกบทนั่นหมายถึงว่าวรรคแรกเราจะอ่านสองสามแล้วเราจะเติมชักกับชักถูกต้องไหมวรรคที่สองอ่านจบวรรคเราจะต่อด้วยห้าให้ วรรคที่สามปล่อยปกติแล้ววรรคที่สี่จบบทเราจะเหแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดคือการเหจบท้าย เราจะต้องเหให้ได้ก่อน เราถึงจะไปทำอย่างอื่นได้ เพราะฉะนั้น ฟังครูอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเปิดใหม่แล้วเหพร้อมกันจากนั้นครูจะสุ่มให้ลองเห ดูนะจ๊ะ พร้อมนะ เอ้ย เฮ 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 เฮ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  เฮ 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 แน่ใจนะครับว่าจะพร้อมกัน เหมือนกล่อมเพื่อนนอนอะครูเออไม่ต้องเหมือนกล่อมเพื่อนหรอกเหมือนกล่อมตัวเองนอนด้วยมันเป็นแบบนี้จริงๆนึกถึงเวลาที่เขาเฮ ในเรือพระที่นั่งเขาช้ากว่าครูอีกนะ จริงไหมเคยฟังไหมเคยดูไหมทางทีวีเวลาเขาเฮอะลูกมันช้ามากเลยนะตรงช้าก็เหมือนกันที่ยกพายให้มันพร้อมกันใช่ป่ะ อ่ะลองเฮ ครูสุ่มแล้วกันไม่ต้องพร้อมกันหรือพร้อมกันหนึ่งรอบจะเรียกพร้อมกันดีไหม
ขออีกรอบได้ไหมจารย์
อีกรอบเหรอหูกิติ <coughs> อ่ะได้อีกหนึ่งรอบเท่านั้นนะ เหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ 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 เฮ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  เฮ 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 เฮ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  ประมาณนี้ สุ่มนะ
จำไม่ได้อะครู
จำนะคำอยู่ในช่องแชทไง
โอ้จารย์นี่ผมเอาตาจ้องคำผมยังร้องตามจารย์ไม่ได้เลยเนี่ย
อ่ะลองวรรคแรกก่อนเอาแค่แรกก่อน เฮ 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 ใช่ไหมใช่ไหม
วรรคจารย์ยาวเนาะ
ชะทรงผู้ห้อยชะ งามชดช้อยลอยหลังศิลแล้วเราก็ห้าให้ วรรคที่สามก็ปล่อยปกติวรรคที่สี่เฮ ทันไหม บทสุดท้าย เรือชัยชะ ไวว่องวิ่งชะ รวดเร็วจริงเยี่ยงลมแล้วเราก็ห้าให้แล้วก็วรรคที่สี่เฮ แบบนี้เหมือนกันทุกบท ไปตกลงกันเอาเองนะลูกว่าใครจะเอาบทไหนแล้วแต่หนูเลยจับฉลากหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ สรุปแล้วคนละหนึ่งบท ไม่เหนื่อยหนักเกินไปเนาะสิบคะแนน ไหวนะไหวนะลูก อย่าลืมเอามา
ไปแล้วครับ
เออเอามาตัดต่อให้อยู่ในคลิปเดียวกันให้หนึ่งคนเป็นคนส่งส่งปุ๊บก็มาเขียนชื่อเลขที่ของเพื่อนใส่ลงให้เรียบร้อยด้วย โอเคไหม
ช้าสุดวันไหนครับช้าสุดวันไหนครับอันนี้
กำหนดส่งคือวัน อาทิตย์ที่ห้ากันยา อาทิตย์ที่ห้ากันยา นั่นคือสิ้นสุดการส่งแล้ววันสุดท้ายของการส่ง คือจริงๆถ้าหนูเสร็จวันนี้หนูก็วันนี้เลยได้เลยส่งได้เลย ไหวไหมวันนี้ ไม่น่าจะไหว ช้าสุดวันไหน
วันอาทิตย์
ที่
ห้า
โอเคห้ากันยานะรับทราบตรงกันนะลูกนะ กับอีกหนึ่งการพูดโน้มน้าว
ครับ
หมดเขตวันศุกร์นี้แล้วนะใครยังไม่ส่ง มีนะจ๊ะมีนะจ๊ะที่ยังไม่ส่งนะเคลียร์ให้เรียบร้อยนะลูกนะรวมแล้วงานเป็นงานสองงานแล้วนะ หนึ่งคือ
ครับ
ฮะ เฮ้ยไม่สองดิครูให้อันนั้นด้วยมั้งรู้สึกว่าจะให้อันนั้นห้าคะแนนด้วย ครูแจกแหลกเลยคะแนนครูกลัวไม่ทัน ช่วงนี้จะเร่งเก็บคะแนนหน่อยนะเราจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยหลังๆแบบฝึกหัดแสดงทัศนะที่มันมีเอ่อให้วงกลมคำตอบจำได้ไหมที่มันอยู่ในใบความรู้แล้วก็มีข้างล่าง
จำได้ฮะ
อ่ะฮะอันนั้นให้ด้วยห้าคะแนนเอาป่ะหรือไม่เอา
เอาครับเอาครับเอาครับ
เอาครับ
เออเห็นว่าทำแล้วครูให้อันนั้นด้วยห้าคะแนนฟังนะคะแนนเก็บตอนนี้มีอันนั้นแล้วนะห้าคะแนนการพูดโน้มน้าวหรือเชิญชวนที่ครูให้อัดคลิปกับส่งชิ้นงานลงในคลาสรูมอันนั้นอีกสิบคะแนน นะแล้วก็ล่าสุดคืออันนี้เฮเรือไปตัดต่อจะใส่อะไรนะเอฟเฟกต์ใส่เขาเรียกอะไร พื้นหลังใส่อะไรก็ได้หรือเสมือนตอนนี้เรานั่งอยู่ในเรืออะไรก็แล้วแต่ไปออกแบบคอนเซ็ปต์มาให้เรียบร้อยสิบคะแนนรวมแล้วเป็นยี่สิบห้าคะแนนแล้วนะจ๊ะตอนนี้คะแนนเก็บ โอเคไหม โอเคปะ โอเคแหละ
โอเคครับ
เราจะเหลือแค่การอ่านจับใจความที่จะเป็นชิ้นงานแล้วก็ที่เหลืออีกสิบห้าคะแนนครูจะเป็นคะแนนสอบ จะได้ไม่เหนื่อยหนักมากสามสิบข้อสิบห้าคะแนนนะคะแนนสอบโอเคไหม หนึ่ง
ครับ
สองสามโอเคตอนนี้คะแนนเก็บยี่สิบห้าคะแนนเคลียร์ให้เรียบร้อยอันนี้ก่อน ใครที่ยังไม่ส่งการพูดส่งซะครูรอถึงวันศุกร์นะ อ่ะ มีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหม ชั่วโมงหน้ามีตเหมือนเดิมเด้อจะเรียนสไลด์
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เพื่อนผมจะได้โชว์ความสามารถพิเศษ
อุ้ยตาย